บรรยากาศพิธีสวดพระอภิธรรมศพคืนที่ 3 ของคุณแม่ชุติมาเหลาเพชรมารดาของนางแบบสาวอย่างโอเด็ตนะครับที่จากไปด้วยโรคตับแล้วก็เส้นเลือดในสมองแตก ซึ่งในงานก็มีบรรดาเครือญาติมาร่วมไว้อาลัยกันอย่างคับคั่ง ส่วนเพื่อนนางแบบและคนในวงการบันเทิงก็ส่งพวงหรีดมาแสดงความเสียใจกันมากมายทีเดียว ทั้งสาวทาทายัง จี๊ดแสงทอง โยยศวดีครับ
แม่ไม่สบายคุณแม่เป็นโรคตับโตแล้วก็เส้นเลือดในสมองแตก ค่ะทีนี้พอเหมือนจะดีขึ้นจะดีขึ้นจะดีขึ้นใกล้จะได้ออกจากโรงพยาบาลละก็ทรุดลงไปอีก พอทรุดลงไปแล้วก็ ทรุดหนักเลยก็ไม่ฟื้น คือแกก็สลบไป2 วันก่อนจะเสียชีวิตอะค่ะคุณแม่คงรู้ว่าเรารักเขาอะ แล้วก็ใครที่ยังมีเวลาใช้ชีวิตอยู่กับคุณแม่ก็ทำดีกับคุณแม่มากๆนะคะก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ
พี่โยได้มอบ พวงหรีดมาเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะคะที่พี่โยยังคิดถึงอยู่วันนี้ก็ วันพี่โยก็ message มาส่ง message SMS มาเมื่อวานนี้ว่าเสียใจด้วยก็เราก็บอกไปแล้วว่าขอบคุณนะคะ คือ เวลาช่วงเวลาเนี้ยมันบอกได้เลยว่าใครเป็นเพื่อนแท้ใครเป็นเพื่อนตายโอ้คนเขียนมาใน Facebook เยอะมากแล้วก็ประมาณ 300-400 คอมเมนต์เลยอ่ะ ก็มีคนเขียนมาใน Facebook มีคนเขียนมา Twitter ก็ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ไปสบายแล้วเด็กคิดว่านะเด็กก็หวังว่า ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆความคิดเห็นนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เด็กเรื่อยๆนะ
ซึ่งหลังจากนี้ศพจะถูกเก็บไว้เพื่อรอคุณป้าที่กำลังบินลัดฟ้ามาจากประเทศฝรั่งเศส เพื่อมาร่วมงานฌาปนกิจศพต่อไปค่ะ ทีมงาน True Insight ขอร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของคุณแม่ด้วยนะคะ